ไปกินข้าวอีกแล้วไปทานที่ไหนเอ่ยวันนี้ ใช่ วันนี้เรามาทานไฮโซไฮโซ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราไปทานที่ไหนนะครับ ถึงแล้วนะครับ ขอบคุณครับ ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ชั้น55นะครับ สวัสดีครับ นี่จะเป็นส่วนของเมนูนะครับ starter นะครับ เป็นขนมปังนะครับ เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยนะครับ something cracker ครับ จำชื่อไม่ได้แล้ว เป็นไง รสชาติ
แปลกๆอ่ะ
ไม่อร่อยเหรอ มันคืออะไร
มันมีความเครื่องเทศอินเดีย
คือโฟกาเหรอ
ไม่ใช่โฟกาด้วย
เช็ดมือก่อน เมื่อกี้เขากิน something cracker เขาบอกว่ารสชาติประหลาดประหลาด
ใช่รสชาติเหมือนอาหารอินเดีย <laughs> ซึ่งไม่ชอบอาหารอินเดียไงก็เลยรู้สึกว่ารสชาติมันเหมือนกลิ่นเครื่องเทศอินเดีย
มีความคล้าย อินเดีย ทานขนมปังโชว์นะ
ไม่ได้หายไปไหนนะครับอยู่ข้างๆแล้วอยู่ในหัวใจ
ไปไปไป เขาบอกว่าเนยอร่อย เสลอมาก แข็งมาก มาแล้ว ขอบคุณครับ
Tower นะครับ
อาหารมาแล้วนะครับ Seafood Tower จะมี lobster นะครับ แล้วก็จะมี หอย นางรม3ตัว ส่วนข้างล่างก็จะเป็นหอยเชลล์นะครับ แล้วก็จะมีหอยนางรมอีก3ตัว ในส่วนนี้จะเป็นกุ้งนะครับ น่าเป็นกุ้งลายเสือไหม
น่าจะเป็นกุ้งลายเสือ
ตัวใหญ่มาก
ดูจากลายและตัว
ตรงนี้จะเป็นสลัด Bull and Bear นะครับจะลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง หอยเชลล์นะครับ
จะบอกว่า
บอกว่าหอยเชลล์นะครับ
เป็นไงครับ ดีไหม
นี่เนาะ
เมื่อกี้ที่ต้องจะบอกดีใช่ไหมครับ
ดีดี อืม
เมื่อกี้ที่ต้องจะบอกคือว่า ถ้าใครมาแล้วคนชอบกินผัก
ดังๆหน่อยนะเขาไม่ได้ยินเบาๆ
ลองสั่ง Bull and Bear สลัด
แบบ อ๋ออร่อยเหรอ
อร่อย ชอบตรงเนี้ย เหมือนน่าจะเป็นคิดว่าน่าจะเป็นฟักทองนะครับ คือเขาเอาฟักทองมาย่าง แล้วโรยด้วยเมล็ดฟักทอง
อืม
เคลือบอีกทีหนึ่ง อร่อย
ฟักทองโรยเคลือบฟักทอง
ใช่ แล้วเหมือนอันนี้น่าจะเป็น hazelnut นะครับ
ใช่ใช่
แต่เขาใส่เป็น hazelnut อะ มันกรอบกรอบกรุบกรุบอร่อยมาก
ขาปู ก้ามปูไม่ใช่ขาปู
ในเมนูเห็นบอกว่าเป็นอลาสก้า
ใช่
ใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่ อืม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 
ดีไหมครับ
ก็ดีมันก็เหมือนเป็นโคมีดอะ แล้วสลัดอร่อยไหม พี่ว่ามีอะไรที่ผมพอกินได้บ้างกันในสลัด
ฟักทองไม่กิน ผักไม่กิน
ไม่มีอะไรกินได้เลยกินได้ hazelnut ได้อย่างเดียว
กิน hazelnut ได้อย่างเดียว <laughs> คนไม่กินผักด้วยนะครับ
ไม่กินผักส่วนกินแต่ถั่วได้อย่างเดียว อร่อยถั่วอร่อย
เราว่าถั่วอร่อย
พอกินได้อย่างนี้กินได้ มันเขาเอาถั่วเขาไปเคลือบปะ
ใช่ มันเคลือบน้ำตาลกรอบๆหวานๆกรุบๆใช่ไหม
เอออร่อย อร่อยดี
เนี่ยขนาดคนไม่กินผักอย่างพี่เต้ยังแบบกินแล้วว่าอร่อยเลย
อืม แต่วันนี้ต้องจะได้
ได้เลยครับ
oyster 6ตัวกินเพราะผมไม่กิน oyster
ใช่ครับก็รับปากต้องกินคนเดียวจุกๆลองกินดูสิ
ชอบไม่เบื่อ นี่ไม่รู้ซอสอะไร ลองกิน อ๋อ อาบาโก้ ใช่ไหม ซอสแดงๆอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ หอยนางรมเห็นไหมอุ้ยหก
หอยเชลล์ เรายังอยากได้น้ำจิ้มซีฟู้ดมากกว่านั้นเนี่ย
อืม เยี่ยม
สดเหรอ
อร่อย
ถ้าเทียบกับไอ้อะไรนะที่ไปกินเมื่อครั้งที่แล้วอะอ๋อคลิปนั้นยังไม่มาลง ก่อนหน้านี้เมื่อ2 วันก่อนไปกินบุฟเฟ่ต์ที่หนึ่งมา
อ๋อ อันนี้ชนะขาด
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้ชนะขาด
แต่ยังไม่บอกเดี๋ยวว่าที่นี่อะไรเพราะว่า
ใช่เรายังไม่บอกว่าอีกที่คืออะไร แต่ว่าที่นี่ชนะขาดหอย
หอยนางรม
นางรมคือ
ขอบคุณครับ
ดี
ขอบคุณครับ พนักงานเขาเอาที่ทิ้งเปลือก หอยกับ กุ้งมาให้ครับ กุ้งตัวใหญ่มาก นี่ก็กินครบไปยังอ่ะแต่สลัดดีจริงๆนะเนี่ย
ยังไม่กิน lobster เลย
อ๋อ ความจริงอยากจะหยิบมาเล่นมากเลย
lobster เหรอ
ใช่ความจริงอยากจะหยิบ lobster มาเล่นมากเลยมาถ่ายเล่นแต่เกรงใจร้านเขา
ไม่กินกุ้งเนี่ย
ก็เลยกำลังจะกินเนี่ย นี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับน้ำจิ้มใสๆอร่อยดีเจ๊ เดี๋ยวขอกินต่อแล้วกันนะครับ คนเริ่มเยอะแล้วครับ
เริ่มเยอะแล้วก็เริ่มมืดหน้าดำแล้วด้วย
ใช่เริ่มมืดหน้าดำแล้ว lobster นะครับ Canadian lobster ให้มาหนึ่งตัวเลยครับกับเซตนี้ จุ่มเลย
นี่ชิ้นโตๆเลย
ไม่จิ้มหรอ อร่อยเนาะ อร่อยมาก
ข้าวตองเขาเองก็หวานแล้วอ่ะ ดีมาก ของพี่เอาซอสไม่รวม
ใช่ใช่นั่น Thousand Island เหรอ เดี๋ยวขอกินต่อนะครับเกือบหมดแล้วเดี๋ยวจะสั่งขนมหวาน ตอนแรกนึกว่า จะเยอะอิ่มมากแต่ความจริงมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เนอะ
กลางๆ
ซีฟู้ดมันไม่ เป็นแค่แบบซีฟู้ดหมดเลยครับมันก็เลยแบบไม่ค่อยอยู่ท้องเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูครับกันนะครับว่าขนมหวานจะเป็นยังไงนะครับ เมนูขนมหวานนะครับ มีไม่เยอะมาก แค่นี้เอง ครับขนมหวานมาแล้วนะครับตัวนี้เป็น Exotic Dome นะครับ เล็กกว่าที่คิดนะเนี่ย portion ตรงนี้จะเป็น salted caramel นะครับเป็นไอศครีมครับลองดูกันครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ กำลังทานขนมหวานแล้วนะครับไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าเพราะว่าเสียงรอบๆค่อนข้างดังเลยครับหน้าดำมาก Salted caramel ผมไหม ตัวนี้เป็นเหมือนเป็นพานาคอสต้านะครับเป็น mango ใช่ไหมต้อง
ใช่ เป็นพานาคอตต้า เขาเรียกว่าพานาคอตต้ามะม่วง แล้วก็จะเป็นเจลเสาวรส แล้วก็จะเป็น โฟมกะทิ แล้วก็เป็น crispy จาก เขาเรียกว่า
กินก่อนเลย
มะพร้าว
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยว
ใช่ไหม
เปรี้ยวนี่โดดอ่ะ
แต่มันแก้เลี่ยนดีนะเพราะเมื่อกี้แบบ
ใช่
เลี่ยนไปหน่อยอาหาร เนาะมีแต่
กินแล้วสดชื่นดี
เนื้อสัตว์เมื่อกี้
นี่อร่อยใครชอบขนมหวานแบบไม่หวาน
แต่เปรี้ยว
จะถูกใจ แต่เปรี้ยวแทน
ต้องลองกินนี้ดิ
คือโรสแบบ เปรี้ยวแบบกล้าเปรี้ยวมาก
อันนี้ขม
อืม
ขม
เออรสชาติแปลก
เราติดหวานมั้งเนาะ
ๆเออ
ก็เดี๋ยวทานต่อแล้วกันนะครับก็ ประมาณนี้เนาะขนมหวานทีนี้แต่เนี้ยน่าจะดีกว่าตัว
ใช่
salted caramel ice cream นิดนึง
แล้วจริงๆไม่แบดแหละ คือมันแค่แบบเปรี้ยวโดดถ้าคนไม่ชอบกินเปรี้ยวน่าจะไม่ชอบแต่ถ้าคนที่ชอบกินผลไม้เปรี้ยวอ่ะ
ก็น่าจะชอบ
หรือว่าชอบกินเสาวรสอ่ะน่าจะชอบ
แต่มันกรณีมันไม่แบดนะ
ไม่แบดจริงๆดีต้องถูกใจนะจริงๆต้องชอบนะ
อันเนี้ย เปรี้ยว กินต่อแล้วนะครับ Bull and Bear มี complimentary ให้ด้วยนะครับ คะแนนเดี๋ยวลองดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ เป็นช็อกโกแลต
คล้ายๆอารมณ์เหมือน Ferrero
ก็เหมือน Ferrero นะ แต่ข้างในอ่ะ ข้างในช็อกโกแลตมันจะเป็นเยิ้มๆหน่อยอ่ะแต่ถ้าเหมือน Ferrero อ่ะคล้ายๆ
คาราเมล
Ferrero เนอะ
อารมณ์เหมือน Ferrero แต่ Ferrero มีความกรอบของขนมปัง
Hazelnut ป่ะ
ใช่
Ferrero
อันนี้คือช็อกโกแลตกับคาราเมลเลยอะ
มีถั่วอยู่
<laughs> อัลมอนด์
มีถั่วไม่รู้อัลมอนด์หรืออะไรมันเคลือบอยู่อ่ะ
อร่อย
จะอร่อย
อร่อยเลย
อร่อยกว่า2อันที่เราสั่งมาเมื่อกี้อีกอะ ความจริงไม่ต้องสั่งอะกินแค่นี้ก็พอแล้วเนอะ3ชิ้น
อืม
สรุปแล้วนะครับเราต้องมาคุยใกล้ๆต้อง เพราะว่าเสียงดังมาก
ชอบ ใช่ภาพรวมเป็นไงพี่ชอบไหม
เขาบอกเขาไม่อยากได้เทียนอ่ะผมอยากได้
โอ้ยิ่งดำอยู่แล้วอะพอต้องโดนเนียนต้องแบบผีเลย
คือวันนี้ที่เราสั่งอ่ะเราสั่งเป็นซีฟู้ด อะไรนะชื่ออะไร
ใช่เป็น Seafood Tower
ใช่ใช่แล้วก็สั่งสลัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาบอกทาน2คนแค่นี้ก็พอผมเป็นคนไม่ทานเนื้อ
ครับ อือฮึ
แต่วันนี้เขาบอกเมนูพิเศษเป็นเทอร์มาฮอคเห็นเขาแนะนำโต๊ะอื่นนะแต่ผมบอกเราไม่กินเนื้อก็เลยไม่มี
ใช่ๆก็เลยลองไม่ได้ลอง
ใช่ใช่แล้วต้องสั่งเป็นอะไรนะ
ต้อง
ค็อกเทลว่าอร่อยไหม
สั่งค็อกเทลอุ๊ยอร่อยชอบไม่ใช่ค็อกเทลม็อกเทล
ม็อกเทลอ๋อ
เป็นม็อกเทลชื่อ Remedy อร่อยชอบ
อืม
ชอบมันออกเปรี้ยวๆหน่อย
สำหรับซีฟู้ดก็มาตรฐานก็สดอ่ะ
สด
เพราะมันเป็นซีฟู้ดเหมือนเอาไปต้มป่ะต้มเนอะ
ใช่ ใช่ๆต้มแล้วก็มา on ice
ใช่ก็ไม่มีอะไรมากก็สดซอส dipping ก็โอเคอะครับ ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรเนอะ
อาจจะไม่ อาจจะไม่ได้แซ่บเหมือนแบบเวลาไปกินร้านแบบไทยๆแต่ว่ามันก็จะเป็นรสชาติอาหารฝรั่งที่
ใช่
ถามว่ากินไปเยอะๆมันก็เลี่ยนแหละ
แต่ราคาแซ่บมากเลยนะ
มันราคาแซ่บมากร้านนี้ก็คือที่เห็นไปแค่เนี้ย
ยังไม่รู้ยังไม่เห็นยังไม่รู้ราคาแต่ผมว่าน่าจะเหยียบ7,000
ก็เกือบ เออ น่าจะ เออมีอาจจะเกือบหมื่นได้
ที่เห็นที่เรากินอยู่แค่นั้นนะครับแต่เห็นเขามากันเยอะครับก็เลยแบบลองมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศก็โอเคนะ
ใช่ ก็โอเคดูจากวิวเมือง
ใช่
ดูจากห้องที่คอนโดก็ได้นะ
ใช่ก็ นั่นแหละก็มากินให้รู้เนาะ ก็ โอเคอะ
ก็ภาพรวมดีแนะนำ
โอเคแต่มาไหมก็คงไม่มาแล้วมั้ง <laughs> นะ
แต่ก็ภาพรวมดีถือว่าวันนี้โอเคค่ะบรรยากาศดี service ดี
ใช่ใช่ใช่มากินบรรยากาศเนอะ service ดี
service ดีมากด้วยแหละ
ใช่ก็ ใครอยากมานั่งชิลๆบรรยากาศดีๆบริการดีๆแต่เขาบอกว่าเนื้ออร่อยแต่เราไม่ทานเนื้อก็ลองมาทานได้นะครับ
ใช่
สำหรับประมาณนี้เนื้อคลิปนี้สั้นๆเพราะเมนูมันน้อยมากเลย
คลิปนี้ก็สั้นๆเมนูมันน้อยไม่ได้สั่งอะไรมากมายเนาะ
ใช่ใช่กับ รี Bull and Bear นะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ใช่ ค่ะ บ๊ายบายกด Subscribe ด้วยนะ
อายเขามากเลยเนี่ยคนก็มองใหญ่เลย ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
อืม
น้องต้องน่ารักจังเลย
น่ารักอยู่แล้วล่ะนะ
จ่ายค่าอาหารด้วยนะ
ได้ถล่มทลาย
7,500
ล้มละลายมากวันนี้
ไปแล้วนะครับเป็นลมละลายเป็นแต่เป็นลมละลายที่แบบ
อ๋อ
นั่นแหละ
ก็ไม่กิน
ไม่ ต้องพูดก็ได้ <laughs> โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ